ครับอ้าว P B Card Games นะครับนัดชิงชนะเลิศ แวนการ์ด V-Standard ออนไลน์นะครับ ระหว่างน้องโอ๊ตนะครับ โคตรของแชมป์นะครับ เจอกับน้องป้อง โคตรของแชมป์ พี บี เหมือนกันนะครับ โดยที่น้องป้องเริ่มก่อนครับ
ก็เดินจั่ว ไลฟ์เป็นดำครับจั่วหนึ่ง ก็ เนมาแท็กเลย
อืม
หนึ่ง
อ่าผ่านเลยครับ
เชิญจั่วครับ ไลท์ครับจั่วหนึ่งอ่าแล้วก็ควิกคิว
โอเค
น้องอ๋อ
แมว แปดพันแวนครับ
เข้าเลยครับ
ดีไหมสักครู่นะสักครู่นะ
อ่าได้ได้เอาเลยเอาเลย
อ่าโอเคแปดพันเลย
เข้าครับผม
หนึ่งได้ครับดอพลังจั่วหนึ่ง
โอเค ก็เติม
อะไรครับ
ไอ้ไม่สิบเอ็ดครับเปิดเจ็ด
อืมครับผม
น้อง
ห้า ไม่เจอ
โอเค
ก็ เทคนี้มาต่อเลยครับ
โอเค อืม
ก็จวดหนึ่ง
อืม
ตีแวนครับหมื่นสาม
หนึ่ง
เข้าครับเข้า
เช็คแต่เดี๋ยว
หนึ่งดาเมจ
ครับผม
ที่พลัง
โอเคผ่านเลยครับ
สอง
ก็แตนตัวหนึ่ง
สี่ ห้า หกเจ็ด
ไลท์ครับ
ครับผม
อืม พอครับ
ครับผม
สกิลครับมือเข้าตัวตัวหนึ่ง
ครับผม
เอาสกิลเข้าตัวครับ
โอเค
ตัวหนึ่ง
โอเค
จากนั้นควิกคิวกลับโซนเดิม พอครับ อืม พอครับ สกิลเปิดเจ็ดเอ้ยเปิดห้าหาโบ
ครับ
อ่าเอเลเมครับ
ครับผมอ่าตัวนั้นทำอะไรได้ครับที่เปิดได้
ตัวไหนครับ
อ่าตัวนั้นครับตัวนั้น
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้บอกว่า
ครับผม
continue ครับ ตัวนับตัวเองนับเป็น Male Assassin Sonic Bolt แล้วก็
โอเค
อีกแห่งหนึ่ง continue อยู่ช่อง Vanguard อ่าแถวหน้าทุกใบเนี่ย จะได้ power สองพันต่อ Sonic Bolt ใน soul ทุกใบ
โอเค
ก็คือมี Sonic Bolt ห้าใบก็บวกหมื่นแล้วก็อีกเทคหนึ่งเป็น active ในช่อง Vanguard counter blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบเข้า soul เอามือหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็เลือก Male Assassin Sonic Bolt จากใน soul หนึ่งใบมา ride ครับ
โอเคครับผม
แต่ว่าใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะตัวนี้
โอเค
แบบเป็นชื่อเดียวเลยใช้ได้ครั้งเดียว ถ้าเอาขึ้นมือ skill คนนี้ต้องทิ้งมือหนึ่งครับทิ้งรอห้าพัน
โอเค
โอเคตีแล้วครับเก้าพันตีข้างครับ
โอเคค่ะไปเลยครับ
มันตีหมื่นเจ็ดครับผม
เข้าเลยครับผม
หนึ่งได้ครับ ไม่มีอะไรครับหนึ่ง damage
ไม่มีครับผม
อันนี้ไม่เข้าครับ skill หลังตีเสร็จเข้า soul
ครับผม
retire rear guard หนึ่งใบ retire ไปนี้ครับ ผม retire เป็นเนวาน ว่าเป็นช่องโล่งแล้วกัน อ่านั่นแหละห้องครับผ่านเลยผ่านเลย
อืมครับ อ่ะเดียวครับ
อืมโอเคโอเคครับ โอเคครับผม
เป็น เอาคีย์กับปีกตามออกครับ ก็คอ
โอเคครับ
ให้แหวน ในมาครับเบส
โอ้ เพิ่งสังเกตว่าบ้องเอาชาโดว์เว้ยโอ้ถึงรอบชิงเลย
ก็ปาจั่ว ครับสกิลกับเจ็ด ตีแวนครับสองสาม
เข้าเลยครับ
ไม่มีครับ ดอทิกเกอร์พาวข้างตัวหนึ่ง
หนึ่ง damage ครับ คิวพลัง van ครับ
โอเคสองแปดครับผมตีแวน
สองแปดสามสี่ครับ
โอเคผ่านเลยครับ
โอเคครับเริ่ม turn ตัวหนึ่ง ride เป็นเอเลเมนครับ
ครับผม
accel สองตัวหนึ่ง female โดดบวกห้าพัน skill van เลยครับหนึ่งบาทเอา rear หนึ่งใบเข้า soul เอามือหนึ่งใบเข้า soul superior ride เป็นโบใน soul ครับ ride ครับโซนิกโบ
ครับผม
accel สองตัวหนึ่ง skill ของคนนี้ครับโดดมาบวกห้าพัน
ครับผม
พอครับ skill มือเข้า soul จั่วได้ครับเอาดอกห้าพันเข้า soul ตัวหนึ่ง
ครับผม
skill ครับหนึ่ง soul สี่ token token ตอนนี้มือกี่ใบครับ
อ่ามือมีเก้าครับผม
โอเคตีแล้วครับ
ครับผม
สิบสี่ตี ตีข้างครับ
ครับเข้าเลยครับ
สิบสี่อันนี้ตี van ครับ
อ่าแต่ที่เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ
สิบสามสิบสี่ van ตียี่สิบครับถ้ากด skill เป็นยี่สิบห้า
โอเค อ่าก็ไปก่อนเลย ฮิวครับผมพาวแวนอยู่ได้
โอเคครับเข้า soul retire ละ retire ตัวนี้ครับผม retire เนวาน
โอเค
soul หนึ่ง van บวกห้าพันครับตีเลยครับ ยี่สิบห้า
อ่า อ่าสามแปดครับสองใบ
เป็นได้ครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ
โอเค
เทค van หนึ่งนะ กินสาม
ครับผม
ride โบครับไม่รับ accel turn นี้
ครับผม
คนนี้โดนกินไงดำ แล้วก็บวกหมื่นด้วย female โดดครับบวกห้าพัน van ตีโซนหนึ่งบวกห้าพันครับยี่สิบเจ็ด
เข้าเลยครับ
ก็เป็นได้ครับ ที่คี van ครับพลังคนนี้
ครับผม
second check ครับ ไม่มีอะไรครับหนึ่งอ่าสอง damage
โอเคอ่า อ่าเช็คได้เดียวใช่ไหมครับตัวนี้
อ่านายได้คีคีกับเกรดสองคี van พลังข้างนี้
อ๋อโอเคโอเคภาพขาดเมื่อกี้
สอง damage อะไรนะครับ
โอเค คิดพาวแวน
โอเค
โอเค โอเค
ขอคิดสักครู่หนึ่งนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอันนี้เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเน็ตเขานะอ๋อเน็ตผมแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เห็นป้องบอกว่าไม่รู้เป็นที่เน็ตใครเนาะแต่ว่าพี่ยังเห็นป้องปกติเนาะ
อ่าเน็ตผมแดงครับเมื่อกี้ เน็ตผมเน็ตผมเมื่อ ไม่ไม่เมื่อกี้เน็ตผมเน็ตผมแดงเมื่อกี้
อ๋อ
โอเคแล้วเมื่อกี้อ่ามาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ผมได้ตรงนี้กล้องกันไปหมดเลย
มาเรื่องครับ อืมโอเคครับผม มือตอนนี้เหลือ แปดป่ะ
อ่า ใช่ครับแปดใบ
อืม ไล่ไปเปใหม่ ไล่ไปเปใหม่ อันนี้ไม่เข้าครับ skill เข้า soul กิน เอไฮกีครับ ผ่านเลยครับ
จั่วจั่ว เมื่อกี้นะครับ
มือมีเจ็ดใบ
ไลท์มอเดลครับ
อืม
ลงมาตาฟอร์ด
อืม
แล้วก็เทครับ อันนี้ดีกว่าครับสามหมื่น
สองหมื่นครับ
สามห้าครับ
หนึ่ง damage ครับ ไม่มีอะไร
สองสามครับ
โอ้
เข้าครับ
เช็คคีย์แบนพาวบัตดาตัวนี้
อืม
สองแดงครับ
สองแบบ ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
โอเค อ่าข้างนี้ดีกว่าครับผม อ่าสี่ห้าครับ
อีกข้างหนึ่งสี่หมื่นนะครับ
อ่าอีกข้างหนึ่งเป็นห้าหมื่นครับพอเมื่อกี้มีคนข้าง
ห้าหมื่นข้างนี้สี่ห้า
ครับผม
สี่เจ็ดครับ
โอเคห้าหมื่นครับ
พีจี
โอเค ไปเลยครับ
skill โดบวกห้าพัน ลงครับ skill จ่ายหนึ่ง soul หงาย dam หนึ่ง ต่อบนหลังครับ แท็บครับเก็บ
ครับผม
ตีแล้วครับ
ครับผมเอาเลย
สิบสี่ตีตีแวนครับ ขอห้าพัน
ตีเลยอีกข้างเท่าไหร่ครับ
อีกข้างสิบเก้าครับ
เก้า อ่ะเสร็จก่อนครับ
สิบเก้าแวน
อันนี้บ่อย คีพลัง
อืม
สิบเจ็ดตีข้างครับเอ๊ะ
ครับผม
ตีข้างเหรอไม่ครับตีแวนไปเลย
อ่ะโอเคเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
อ่ะมิดเลยครับสามแปด
โอเค เอ๊ะมันมิดเลยปะ
อ่ะใช่ครับมิดเลยสามแปด
โอเคถ้าวินได้ครับไม่มีอะไร ฮิวฮิวได้ครับ อะไรครับ
จั่ว
สนุกเว้ยสนุกเว้ย
ลงครับแล้วก็
อืม
กดติ๊กเลยบัตรหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยวะ
ชุดวัดดาบ
จะปิดไมค์ไง มาครับ อืม
เฮ้ยไม่ค้างแล้วเว้ยดีใจดีใจ นั่นไงทักปุ๊บค้างปั๊บ
กิรันตีครับโซบัสบวกหมื่นบวกขีดอ่า
เข้าเลยเข้าเลย
โอเคสองขีด
สองยัน ไม่มีอะไรฮิวพลัง
ก็
คุณจัก
สามห้าแหวนครับ
เอาห้าแวนขอสิบห้าตาเสร็จครับ
โอเค สองแปดครับบานลุก
สองแปดสองหมื่นครับสองลูก
รอผ่าบัตรดาตีครับผม
อืม อ๋อตีเลยเนาะ
ครับผมตีเลย
เข้าเลยครับตายตายตาย
โอเคขอบคุณครับ
อ๋อ น้องป้องชนะไป พี่เบกเกมมาแรงจังเลย